สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ ในการเปิดทำนายเป็นไพ่ Oracle แล้วก็เป็นไพ่ทาโร่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ พินเวลาเรียบร้อยค่ะ ดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมั่นใจในเวลาเกิดจริงๆนะคะ จะดูแบบ ลัคนาได้เช่นกันนะคะ ดูแบบลัคนาหรือว่าราศีได้ โอเค ขอ ห้า ใบแรกให้กับชาวลัคนาราศีกันนะคะ เรามาดูกันใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Full Moon ค่ะ ก็คือไพ่ อ่า The Moon นะคะ ในสำรับยิปซี แล้วก็เป็นไพ่ Tower อืม นะคะ ขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่ The Fool นะคะ เป็นไพ่ Justice แล้วก็เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ความรักน่าจะหนักหน่วงอยู่นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันในปีนี้นะคะ ปีที่ดาวราหูกำลังลัคนาราศีอยู่นะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีประเด็นด้านความรักนะคะ ไม่ได้มีการทะเลาะกำลังหวานชื่นกันอยู่เนี่ย ไม่ต้องซีเรียสกับไพ่ที่ขึ้นมาเลยนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวกันมากยิ่งขึ้นก็ได้เนี่ย เพราะมันมีไพ่เนี่ยสามไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็ไพ่ The Fool เนี่ยคือเป็นนักเดินทางนะคะนะ หรือว่าสำหรับบางคนเนี่ย การที่คุณได้เดินทางนะคะ จะเดินทางด้วยสายงานเดินทางการท่องเที่ยว หรือว่ามีการเดินทางแบบย้ายถิ่นย้ายฐานอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ การเปลี่ยนงานการเปลี่ยนสังคมอะไรบางอย่าง เพราะว่าไพ่ The Moon เนี่ยมันขึ้นมา อาจจะทำให้คนโสดมีเกณฑ์การพบรักได้เช่นกันนะคะะเพราะว่ามันมีไพ่ของการเดินทางขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะสำหรับคนที่ทะเลาะเบาะแวงกัน มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหองระแหงกันมาอะไรแบบนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์เนี่ยได้ถูกบอกเลิกแบบกระทันหัน หรือว่าคุณบอกเลิกเขาแบบกระทันหันนะ เพราะว่าไพ่ Tower เนี่ยมันขึ้นมา มันคือการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบกระทันหันมากๆนะคะ แบบแบบสายฟ้าฟาดอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แล้วยิ่งเปิดในด้านความรัก อันนี้อลิสเปิดความรักล้วนๆนะคะสำหรับนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับการเนี่ยการหย่าร้างแบบกระทันหัน การลาจากแบบกระทันหัน แล้วมันมีการพลัดพรากเนี่ย ยิ่งมีไพ่เนี่ย The Moon ขึ้นมาใบแรกเนี่ย คือการเหงาความวิตกกังวล การอยู่แบบโดดเดี่ยวแบบนี้ได้นะคะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย The Fool นะคะ เป็นไพ่ของคนโสดเนี่ย ไพ่หมายเลขศูนย์ของสำหรับยิปซีนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย คือไพ่ของจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชีวิตนะคะ เส้นทางใหม่ การทำอะไรใหม่ๆอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วเป็นไพ่ของคนโสดขึ้นมานะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้หลุดพ้นจากความสัมพันธ์นะคะ แต่อย่างที่บอกเลยใครไม่ได้มีประเด็นนะ ไม่ต้องซีเรียสกับไพ่ที่ขึ้นมานะคะเนี่ย การถูกบอกเลิกแบบกระทันหัน การหย่าร้าง การจากเป็นจากตายเนี่ย แบบนี้ได้หมดเลย แล้วคุณตอนนี้ออกมาเป็นโสด แล้วมีความสุขกับชีวิตโสดมากยิ่งขึ้นนะ ตอนแรกมันอาจจะเหงา มันอาจจะว้าเหว มีความทุกข์นะคะ มีความคิดมากแบบนี้แหละนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ย คุณได้หลุดออกมาจากอะไรที่มัน toxic ก่อนหน้านี้เนี่ย พอไพ่ The Fool มันขึ้นมาค่ะนะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย Justice นะคะ มันก็ดันขึ้นมาอีกเนี่ย Justice ส่วนใหญ่เนี่ยมีอะไรเกี่ยวกับทนายความ เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ การเซ็นนิติกรรมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับกฎหมายขึ้นมาเกี่ยวข้องอีกนะ สำหรับบางคนขออนุญาตอ่านเลยนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เซ็นใบหย่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะ โอเค อลิสขออีกอ่าห้าใบให้กับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ใบแรกขึ้นมาค่ะ ไพ่สองถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของการเดทกันนะคะ ถ้วยขึ้นมาแล้วเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่ Lunar Eclipse นะคะ ก็คือไพ่ราหูอมจันทร์นะเพื่อนๆ ไพ่ใบนี้ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา แล้วก็เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่สองถ้วยนะคะสำหรับบางคนมีเกณฑ์ได้เดทกันนะคะ ไพ่ใบนี้มันไม่ใช่ไพ่แต่งงาน มันคือไพ่ของการออกเดทนะคะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาดาวราหูเล็งนะเพื่อนๆ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มันแปลกๆ คนต่างชาติศาสนาต่างสีผิว หรือว่ามาจากต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยแล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยไม้เท้านะคะสามไม้เท้ามันขึ้นมา การเดินทางนะคะไพ่ The Moon เนี่ยคือการเปลี่ยนถิ่นฐานอะไรแบบนี้เราไพ่ Fool เนี่ยมันก็ดันขึ้นมาอีกนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์พบรักจากการเดินทางอย่างที่บอกเลยทางไกลนะคะ การพบรักออนไลน์ การพบรักจากคนที่ต่างสัญชาติต่างศาสนา หรือว่าต่างถิ่นต่างแดน อะไรแบบนี้จะค่อนข้างเด่นมากๆ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยสองไม้เท้านะคะ มันขึ้นมาอีกนะ คือเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศนะนะคะสำหรับคู่คนไหนที่กำลังรอวีซ่าอยู่นะคะ จะตามคู่ตามแฟนเนี่ย ไปต่างประเทศนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้นะคะสองไม้เท้ามันขึ้นมา หรือว่าการเดินทางด้วยสายงานของคุณอะไรบางอย่างนะสองไม้เท้าขึ้นมานะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การพบรักได้ หรือว่าเกณฑ์การพบรักออนไลน์อะไรแบบเนี้ยเด่นมากๆเลย แล้วยิ่งไพ่เนี่ยราหูอมจันทร์นะคะ มันก็ดันขึ้นมาอีกนะ จริงๆราหูน่ะถ้าเพื่อนๆชอบฟังเกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์ หรือว่า เกี่ยวกับไพ่นะคะ ก็น่าจะรู้ว่าแบบราหูเนี่ยมันจะมีข้อควรระวังมากมายเวลามาเล็งลัคนาราศีเช่นนะคะ อุบัติเหตุนะคะ อาการเจ็บป่วย อาการวิตกกังวล เกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยมันจะต้องประคับประคองหรือว่าระมัดระวัง แต่ว่าถ้าเป็นด้านอื่นๆนะคะ งานออนไลน์นะคะ งานต่างประเทศ การเดินทางไกลอะไรแบบเนี้ยมันจะโดดเด่นมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการพบคู่ของคุณเนี่ยสำหรับคนที่โสดอยู่เนี่ยอาจจะมีการพบรักจากการเดินทางอย่างที่บอกเลยค่ะนะแล้วก็เป็นไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาแต่ท้ายที่สุดนะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครมีประเด็นด้านความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณอยากจะประคับประคองกันจริงๆนะคะนะคนที่เป็นคู่กันแล้วยังไงมันก็ต้องไม่แคล้วกันนะนะคะ มันก็ต้องไปต่อกันได้ส่วนคู่ที่มันไม่ใช่นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้จบเนี่ยแบบ Tower มันขึ้นมาแล้วหลุดออกเป็นโสดเนี่ยแบบไพ่ The Fool มันขึ้นมา แต่ว่าท้ายที่สุดนะคุณจะชนะใจตัวเองนะเพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งดาบเนี่ยคือไพ่ Victory ไพ่ของชัยชนะนะคะช่วงที่ดาวราหูเล็งลัคนาราศีกันอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีการไปเดทกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปเที่ยวท่องเที่ยวทำกิจกรรมกันด้วยกันมากยิ่งขึ้นเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยหนึ่งดาบไพ่ Victory มันขึ้นมาค่ะนะอาจจะต้องใช้อาศัยความอดทนนิดนึงนะคะนะแล้วก็เป็นไพ่แปดถ้วยเนี่ยคือเรื่องความรักนะคะเพื่อนๆถามว่าถ้วยไหนเนี่ยมันเจ็บปวดกับความรักที่สุดเนี่ยมันคือไพ่เลขแปดนะคะแปดถ้วยมันขึ้นมาสำหรับบางคนอาจจะมีเกณฑ์การได้พลัดพรากกันนะคะ หรือว่ามีรักที่ไรเนี่ยผิดหวังทุกทีเลยแบบนี้ก็ได้ แต่มีข้อยกเว้นนะคะไพ่แปดถ้วยขึ้นมาใครที่มีรักทางไกลนะคะ ใครที่มีคู่รักเป็นชาวต่างชาติ หรือว่า มาจากต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนอะไรกันแบบนี้ส่วนใหญ่จะจับได้ไพ่แปดถ้วย เช่นคุณอาจจะมีการเจอกับคู่แบบบางทีเดือนละหนสองหนอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาทิตย์ละครั้งแบบเนี้ยจะจับได้ไพ่แปดถ้วยนะนะคะถามว่ารักกันไหมรักกันแต่อาจจะด้วยเพราะระยะทางหน้าที่การงานสายงานหรือว่าเกณฑ์การเดินทางอะไรบางอย่างนะคะ การยุ่งเกี่ยวกับสายงานแบบนี้ก็ได้ทำให้คุณมีความคิดถึงเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของความคิดถึงได้นะคะ เป็นไพ่ของความว้าเหวแล้วยิ่งไพ่เนี่ย The Moon ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกอีกนะคะนะอลิสขออีกสามใบให้กับชาวกันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ ใบที่สอง Hierophant ขึ้นมา แล้วก็เป็นไพ่แปดดาบขึ้นมาค่ะ อันที่น่าแปลกนะแปดดาบขึ้นมานะคะ ทุกลัคนาราศีเลยนะคะ ช่วงสิ้นปีแบบนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะแปดดาบเนี่ยมันคืออาการอึดอัดนะนะคะ ถ้าเห็นในรูปนะมันคือถูกมัดมือมัดตานะคะ มัดตัวเอาไว้มันเหมือนอึดอัด จะดิ้นก็ดิ้นไม่ได้ จะเดินต่อก็เดินไม่ได้ ไม่รู้จะเอาอย่างไรดีนะคะ อยู่ต่อก็แบบอึดอัดมากๆแบบนี้นะคะ มันต้องมีการปรับความเข้าใจกันนะแต่คุณจะผ่านพ้นไปได้นะนะคะ ต้องอาศัยเนี่ยความใจเย็นเนี่ยไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เป็นชาวประจำไพ่มีความใจเย็นนะคะ ใช้สติปัญญาแบบนี้ก็ได้แล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะประคองความสัมพันธ์แบบนี้ไป หรือว่าเนี่ยมีขันตินะเพื่อนๆนะคะไพ่สี่ดาบเนี่ยนะคือการมีขันติการหยุดนิ่งกับอะไรบางอย่างนะคะ การคิดรอบคอบก่อนที่จะพูดก่อนการที่จะตัดสินใจอะไรบางเรื่องก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นไพ่ของการพักผ่อนก็ได้นะนะคะ เป็นทริปสั้นๆสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจกับคู่ก็ได้นะคะ เพราะว่ายิ่งมีไพ่สามไม้เท้าแล้วก็สองไม้เท้าเนี่ยมันขึ้นมาอีกนะคะ โอเค อลิสขอเปิดอีกหนึ่งสำรับนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์เรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่ Hierophant ขึ้นมาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เป็นที่แปลกใจมากๆเลยนะ เวลาอลิสเปิดชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะมีไพ่ Hermit ไพ่ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีกันย์นะ ขึ้นมาบ่อยมากๆนะคะนะ แล้วก็เวลาเปิดกันเนี่ยจะได้ Hierophant นะคะ เป็นชาวพฤษภนะ เป็นชาวธาตุดินทั้งคู่นะคะ เป็นคนรักสมถะรักสันโดษไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะคะ ต้องเจอคู่คนที่ใช่คนที่ชอบหรือว่าถูกจริตกับคุณจริงๆนะคะ ขอห้าใบนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่ The Moon นะคะ ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แล้วเป็นไพ่ลิลลี่ค่ะ ดอกลิลลี่ แล้วก็เป็นไพ่ Crossroad นะคะ เป็นไพ่กุญแจ แล้วก็เป็นไพ่การเดินทางค่ะ เป็นไพ่เรือนะคะ เป็นไพ่ Ship ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบแรกไพ่ The Moon นะคะ มีชาวลัคนาราศีมีน เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่แบบเดียวกับไพ่ใบนี้เลยเพื่อนๆ ไพ่ใบแรกของยิปซีนะ เป็นไพ่ The Moon เช่นเดียวกันนะคะ ความเหงา ความว้าเหว ความวิตกกังวลนะคะ ความคิดมากกับเรื่องความรักอะไรแบบนี้ก็ได้ ปลดล็อกให้กับตัวเองเพื่อนๆนะคะ ตัดความวิตกกังวลนะคะ มีสติอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ ไพ่ Hierophant ขึ้นมาเวลาดาวราหูเล็งเนี่ย เขาต้องบอกมีสติอยู่กับตัวเองมากๆ ก่อนจะคิดก่อนจะพูดก่อนจะทำอะไรเนี่ยนะคะ ใช้สตินะคะ ใช้สติปัญญาหรือว่าอลิสลืมบอกไพ่ Hierophant เนี่ย ลัคนาราศีกันบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้คู่จากการที่คุณอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ หรือในช่วงปลายปีแบบนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบกับครอบครัวนะคะ ญาติพี่น้อง มากยิ่งขึ้นก็ได้เพราะไพ่ Hierophant นะคะมันขึ้นมานะแล้วไพ่ใบที่สองนะคะเป็นไพ่ลิลลี่ค่ะไพ่ลิลลี่เนี่ยคือสัญลักษณ์ของความรักของความเป็นแม่นะคะการมีบุตรหลานแบบนี้ได้เลยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงก็ได้ความเป็น feminine หรือว่าการเริ่มต้นใหม่แบบนี้ได้เลยนะคะมีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะไพ่เนี่ย The Fool ขึ้นมานะคะไพ่หมายเลขศูนย์การเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย Victory นะคะชัยชนะนะคะเหนืออุปสรรคต่างๆแต่ก่อนที่มันจะชนะนะจับดาบขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะต้องเจ็บปวดมันจะต้องอดทนนะคะมันจะต้องต่อสู้นะคะแล้วไพ่ Crossroad ก็ขึ้นมาค่ะเป็นไพ่ของเข็มทิศนะคะอลิสขอพูดควบนะไพ่ Crossroad กับไพ่ The Ship เนี่ยเป็นไพ่ของการเดินทางไพ่การเดินทางค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะอย่างที่บอกคุณอาจจะมีเกณฑ์พบรักจากการเดินทางใกล้ๆได้หมดเลยนะคะหรือว่าใครกำลังรอที่จะเดินตามเดินทางตามคู่ครองนะคะจะในประเทศจะนอกประเทศแบบนี้นะคะได้ใครรอวีซ่าอยู่ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้แล้วยิ่งมีดาวราหูนะคะเล็งลัคนาราศีกันอยู่แบบนี้ยังไงคุณก็ได้ค่ะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าคุณกำลังจะได้คู่ครองที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าเป็นรักทางไกลแบบนี้ได้นะหรือว่าในประเทศที่มาจากคนละทิศคนละที่แบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เป็นไพ่กุญแจค่ะการปลดล็อกอะไรบางอย่างปรับ mindset อะไรบางอย่างให้กับชีวิตของตัวเองแล้วมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นวันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีกันย์ขอบคุณค่ะ